กิจกรรมวันนั้นสนุกมากเลยค่ะครู ไม่รู้เลยว่าเรียนประวัติศาสตร์จะสนุกแบบนี้
แต่ภาพความสนุกสนานแบบนี้มันไม่ได้เริ่มที่ทะเลนะลูก มันเริ่มจากในห้องเรียน วันที่ครูเปิดบทเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของเกาะยาว และมีคนถามครูว่าครูคะ เราไปดูของจริงได้ไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะครู ที่ได้ออกไปเรียนนอกห้องเรียน
ครูดีใจนะที่เห็นสายตาอยากรู้อยากเห็นของพวกหนู ครูอยากให้เด็กๆได้เรียนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพื่อจำวันเดือนปี แต่เพื่อให้รู้ว่าบ้านของเรามีเรื่องราวมากมายแค่ไหน
พวกเราเริ่มไปเรียนกันที่ท่าเรือ
นักเรียนคะ จุดแรกที่เราไปเรียนกันวันนั้น ไม่ใช่แค่ที่จอดเรือ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของคนในเกาะยาวในอดีตค่ะ
เราได้เห็นป้ายประวัติเกาะยาว บางเรื่องหนูเคยเรียน แต่บางเรื่องหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปสอบถามประวัติความเป็นมาของเกาะยาวจากผู้รู้กันดีกว่า ถ้าอย่างนั้นครูพาไปบ้านชายหมันเลยนะ
ค่ะครู
ค่ะชายมันวันนี้นะคะผ่านเด็กนักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเกาะยาวค่ะ
ได้เป็นเกาะยาวขึ้นมา คือพวกมาแต่อื่นปืนคนเกาะยาวมันไม่มีสมัยก่อนนะคือตัวนกดาคนมาแต่กลางมาแต่ ตาตูนนู้นแหละสารพัด
ใช่ใช่สาเหตุเขาต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
บางคนก็นี่ต้องกล้ามบางคนก็ลงเรือมาถึงปอบไม่ อะไรอ่ะการทำมากินอะไรก็มันสมบูรณ์ที่ก่อนอย่างนี้มีครบ ปูปลาโอ้ยอะไรตัวไรมันยังครบหมด
ไปถึงที่นี้ก็เรียกว่าหมู่บ้านคลองบอนครับ
แต่ก็ได้อยากว่าบ้านคลองหมู่บ้านคลองบอนนั้นคือบอนตั้งในคลองตั้งอาจารย์ว่าโค้งมันทุแต่ลอดไปถึงเลยบอนนั่นปี
ใช่มัน เห็นในบ้านผมเขาเรียกว่าหินกองครับ
ก็ได้อยากหินของกันบอกว่าคลองนั้นหินทั้งปีเลยลอดไปถึงปากคลองเลยอย่างนี้นะก็อยากว่าคลองหินของนั้น
ใช่สรุปแล้วคนเกาะยาวบ้านเราก็เป็นคนมีน้ำใจใช่ไหม
คนเกาะยาวให้ก่อนนั้นคือเขาเป็นคนนำใจด้วยความคว้างได้ใจดีมีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมา
ใช่ใช่เห็นเวลาพวกผมไปเล่นน้ำอยู่หัวผ่านเขาตกปลาเรือไม้พวกผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับใช่
ไอ้เรื่องตกเบ็ดนี่ตกกันมาตั้งเบื่อสมัยโบราณด้วยแล้วตกมาตั้งเบื่อน้อยแต่ถ้าว่าอยากรู้เรื่องรายละเอียดก็ไปตามคนอย่างนี้อย่างนี้ของก็ตกกันอยู่
ครับถ้าอย่างนั้นพาพวกเราไปดูเขาตกเป็ดหาหอยที่หัวสะพานหินกองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
หลังจากได้ความรู้จากบ้านชายหมาแล้ว เราก็ไปเรียนรู้เรื่องการตกเบ็ดจากไม้ระกำที่ชายหาดหินกองกันต่อ คุณครูก็พานักเรียนมาเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นชุมชนบ้านคลองบอนโดยมีวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่นะคะ โดยการตกเบ็ดใช้ไม้ระกำนะคะ ในการตกเบ็ดเดี๋ยวจะมาฟังผู้รู้นะคะ ที่มีความชำนาญขอเชิญมัฟฟี่ค่ะ
ที่ตอกเบ็ดไม้ระกำนี้เป็นมาตั้งแต่ตัวยาตายายครั้งสมัยแต่แรกนู้นตอกถอดไม้ลูกไอ้ล้านในชุมชน
มาฟี่เวลาเขาตกปลาอุปกรณ์เขาต้องใช้อะไรมั่งอะคะ
อ๋ออุปกรณ์ที่ใช้ตอกเบ็ดก็มีไม้ระกำ
ทำจากไม้อื่นได้ไหมขั้นแบบนี้
ได้เหมือนกันแหละได้ไม้ไผ่แต่ไม้ไผ่มันนักมันไม่เหมือนไม้กำแต่ก็มีเยื่อก็เรียกว่าทรายเดือนทะเล นอนทะเลก็เรียก
มาฟี่อันนี้เขาใช้ไว้ทำอะไรอะมาฟี่
ก็ไว้ใส่ปลาภาษาบ้านเราก็เรียกว่าชา
ทำด้วยอะไรอะมาฟี่
ทำโดยไหว้ขึ้นไปเอาไหว้บนครัวแล้วลงมาลุมมาเล่าก่อนแล้วต่อสารเป็นไตชา
ไม่ยิงนอกจากตกเบ็ดแล้วทำอะไรเลยบ้าง
แล้วไม้ตกแบกก็ไปห้าห้อยปลาโตกาผ้านี้ห้าห้อยด้วย
แล้วเวลาตกเบ็ดเขาทำผือมังอะมาฟี่
เอาแต่ปนันเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวมาพี่จะทำไมแล้วว่าวิธีตกเบ็ดตั้นตกปันปรือ
ไปกันเลยครับ
ตามมาเลย
เมื่อเราได้ความรู้เรื่องการตกเบ็ดไม้ระกำก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้ลองทำกิจกรรมด้วยตัวเองแล้ว
พวกหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะครู เพื่อนบางคนก็ไปตกปลากับมาฟี่ในน้ำ พวกหนูคอยเป็นกำลังใจให้มาฟี่ ลุ้นว่าเมื่อไหร่มาฟี่จะได้ปลา
มาฟี่ได้แล้วลูกมาฟี่ได้แล้ว
เย้ มาฟี่ได้ปลาแล้ว คนก็ดีใจกันมากเลย
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เจอกับมาฟ้า ซึ่งมีความรู้เรื่องการหาหอย
เป็ดมาห้อยมาได้เนี่ย
จึงขอให้มาฟ้าเล่าเรื่องการหาหอยให้เด็กๆฟัง
ใช่ค่ะ มาฟ้าบอกพวกหนูว่า การหาหอยต้องใช้มือคลำ อันไหนเป็นหอย อันไหนเป็นหิน ช่วงไหนจะหาหอยได้เยอะ
ตีเนี่ยมันเยอะตามมันเยอะ
หลังจากได้ความรู้ ก็ถึงเวลาที่เด็กๆรอคอย มาฟ้าชวนเด็กๆลงไปช่วยกันหาหอย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นหนูชอบแล้วก็สนุกมากเลย หนูหาหอยได้ตั้งหลายตัวเลยค่ะ
มาฟ้าทำกิจกรรมอย่างเป็นกันเอง ทำให้เด็กๆได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน หลังจากการเรียนรู้นอกห้องเรียน เด็กๆได้นำสิ่งที่ตัวเองเห็น ฟัง และสัมผัส มาถ่ายทอดออกเป็นกิจกรรมในห้องเรียน โดยมีการถอดบทเรียนจากประสบการณ์ตรงออกมาเป็นชิ้นงานรายบุคคลและงานกลุ่ม
ครูคะ พวกหนูได้วาดภาพสิ่งที่พวกเราเห็นด้วยค่ะ แรงบันดาลใจ ตกเบ็ดไม้ระกำ หอยชักตีน สู่แรงบันดาลใจ ย้อนรอยนวัตวิถี ตกเบ็ดไม้ระกำ คลำหอยที่คลองบอนค่ะ
ในฐานะครู ครูดีใจที่เห็นว่าการเรียนรู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอดีตของเกาะยาว แต่มันคือการเชื่อมโยงระหว่างความรู้กับความรู้สึกของเด็กๆ
ใช่เลยค่ะครู หนูได้รู้ว่าความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่อยู่ในวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านเราเองค่ะ